สวัสดีครับวันนี้พบกับผมที่ช่อง
เลี้ยง
Yodthong Channel นะครับ
เซอร์ไพรส์ให้พี่เป๊ปซี่
หลังจากที่หายไปหลายวันนะครับ
มาก็เห็นก็ร้องเลยนะครับ
วันนี้ก็มาร่วม
ก็ไม่ได้เลี้ยงเป๊ปซี่ตัวเดียวครับ
กินโต๊ะจีน ที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะครับนี่
ทั้งโขลง
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับ
รั่ว
หลังทำงานมาเหนื่อยๆนะครับผม
ทั้งหมด6เชือกตัวชื่ออะไร
เดี๋ยวมานี่
เพิ่มเติมครับวันนี้ขาจรครับ
มานี่นะเอาหมาหนูมาทางนี้ลูก
ขาจรทดสอบมาโอ้ยพอดีเลย
เออเรียกหมาหนูไปทางนู้น
เอามาใหม่อีกหนึ่งเชือก
น้องหัดเดินชื่ออะไรนะไปถามพี่
ต้องหัดเดินหัดเดินเล่นครับผม
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ควานควาน
มาพอดีเลย
รู้มา
สงกรานต์
สงกรานต์
นี่ดอเหรอ
ดีโน่ น้องหัดเดิน
ครับพี่เป๊ปซี่อร่อย
เพิ่งหัด
เพิ่งหัดเดินใส่แยง
แย่
ยอดทองเรากินแต่แตงโมเลยนะครับ
ก็แวะมากินอาหารพอดี
อยู่กับ อึ่งอ่างอยู่กับอึ่งอ่างนะครับ
โอ้ยทั้งมือพันเลยนี่
ไอ้เจ้ากินร้านเขาก็มึง
FC ใจดีมากค่ะ จัดเซอร์ไพรส์ให้พี่เป๊ปซี่ พี่เป๊ปซี่ไปอาบน้ำมาเจอเซอร์ไพรส์ร้องเลยค่ะ กดไหมยัง พี่เรากินเสือ
ทำไมไม่อวยพรให้ FC เกื้อกูลสิบประดับ
ขอบคุณ FC เพื่อกูลพิมพ์ประดับนะคะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนา
ครับแป๊บซี่ของเรา
มั่งมีรวยเงินรวยทองค้าขายร่ำรวย
นะครับ มียอดทองเชือกที่แตกอะไรอยู่บนหัวนะครับดู
โต๊ะเลยครับผม ซีพอครับไม่พลาด
ได้แล้ววันนี้เราได้อะไร
ได้เข้าโครงการอย่างเป็นทางการแล้ว
พรุ่งนี้เราก็เริ่มเซ็น
มาเป็น จัดเลี้ยง
พี่เป๊ปซี่เลี้ยง ยังไงครับนี่เนื่องในโอกาสยังไงครับ
พี่เป๊ปซี่นะครับ
FC เลี้ยงครับ
โอ้ขอบคุณ FC มากๆเลยครับผม
FC เกื้อกูลสิบประดับ
งานเลี้ยง FC ได้เข้าโครงการนะครับผมฉลองนะครับ
โอ้ FC เกื้อกูลเป็นประดับครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
เซอร์ไพรส์เป๊ปซี่ได้เข้าโครงการครับ
ที่เข้าโครงการศูนย์คดใช่ไหมครับหรือว่า
โครงการ
สวนสัตว์
คชอาณาจักร
โคชอาณาจักรอ๋อครับ อ๋อเพิ่งไปหมดสัญญามาครับวันนี้
FC ดีใจมากเลยจัด
ดีใจมากครับ
อันนี้ให้เลยเซอร์ไพรส์ให้พี่เป๊ปซี่เลย
แล้วก็น้องๆก็ได้กินไปด้วยครับ
อันนี้อะไรครับนี่ขาวๆนะครับ
คาเฟ่มานี่เลย อยากเข้ากล้องทุกรอบเลยคาเฟ่
มีทั้งหมดกี่ตัวครับวันนี้
ตัวหกเชือก
6 เชือก
เชือก
เชือกครับผม
ให้พี่เป๊ปซี่กินของหวานเลย เพราะว่างานเข้ามาเรา
ครับพี่ยอดทองของเรานะ
cancel หมดเลยเพราะเป๊ปซี่คงจะไปหาตกมันเดือนนี้
อร่อยเลย
cancel งานไป2-3 งานแล้ว
FC ก็เพิ่งออกเดินวันนี้ใช่ไหมครับเนี่ยพี่ควาน
ครับเพิ่งออกเดินครับ
หลังจากที่ตกมันมา
ครับตกมันกับปิดกับรอย
ติดกับปลอยมา
หลายเดือน3 เดือน3 เดือน
พี่ควานบ่นว่ารับงานแล้วก็ cancel งานไปหลายงานแล้วครับ
แนะนำช่องให้น้องๆหน่อยวะ นี่ก็ช่อง น้อง ยอดทองใน channel นี่ยอดทองใน channel ท่าเต้นของเขาก็งัดทั้งงัด ท่าเต้น
มี
กวนๆคล้ายๆพี่เป๊ปซี่
หลายเชือกเลยครับวันนี้
แล้วก็อีกตัวน้องน้ำโชค สนใจก็เข้าไปดูน้องได้ในช่อง 3 ช่องครับ ยอดทองใน channel แล้วก็น้องนำโชคแฟมิลี่
ครับ
เข้าไปดูน้องได้
เดี๋ยวพี่ยอดทองล้ำหน้ามาแรง
เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องๆ
เพื่อตามหาแตงโมนะครับ นะครับ ตามหาแตงโมอย่างเดียวครับชอบของหวานๆ
จะชอบอาหาร
เดี๋ยวที่ไปโกยมันไว้ข้างล่างแล้วเขาค่อยเก็บ
ข้างหน้านี้น้ำโชค ถัดไปเป็นยอดทองนะครับนู่น ก็ น้องคำนูนแล้วก็น้องเล็ก แป๊บซี่
เรื่องที่เราก็
นะครับอนาคตยอดทองก็จะได้มา
รอ
อยู่ที่นี่นะครับดีไม่ดีนะครับ เพราะว่า ผมต้อง
ผู้จัดการทาง
ไปเดือนพฤศจิกนะครับ
อะไรพ่อ
ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้ายังไงเราก็ต้องทำ
เขายังกลับบ้านอยู่
เราก็จะเร่งให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะสร้างบ้านให้พี่เป๊ปซี่เนาะ
ยังไงก็ดีใจกับ
ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็หาที่สำรองไว้แล้ว
เป๊ปซี่ด้วยนะครับผม ได้เข้าโครงการ
เรามีที่สำรองไว้แล้วค่ะ
มีที่สำรองไว้แล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ดีใจมากๆเลยครับผมที่ได้เข้า มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นกำลังใจครับ นี้ ที่กลานหรือเปล่าครับ
สงกรานต์
เมื่อ
มาเขาจูเป็นให้ไว้หนึ่ง
35
ฮะ
อย่าฟังเสียงอย่าฟังเสียงเลยนะ
สองตาสองกระดา
ฮะ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่ให้เกียรติรับเชิญเรามา
จะได้ทำ
ร่วมโต๊ะจีนนะครับ วันนี้อร่อยมากครับ
ใช่เดี๋ยวค่อยโพส
หลังจากทำงานเหนื่อยๆมานะครับ
ทำกินไม่ได้
หรือจะให้ยอดทองให้น้องน้ำโชคเต้นให้ FC ดูด้วย นะ เต้นให้ FC ดูพูดว่าขอบคุณ FC ใช่ไหมอาจารย์
คุณพ่อเลยบอกว่าให้
เรียกรอยยิ้มจาก FC นิดๆหน่อยๆ
น้องนำโชค
ได้หมดครับ
ให้ FC มีความสุข
น้องนำโชคกับน้อง
ดำตัวเดียวเลย
ฮะ
เล่นให้
ดำตัวเดียวเลย
แกะดำนะครับแกะดำ
เต้นให้ดูสัก
งาตัวเดียวแล้ว
เรียกรอยยิ้มจาก FC หน่อย
นะครับ แกะดำนะครับ งานตัวเดียว
ให้ FC มี
งานตัวเดียวครับเหลือ
ครับ
ความสุข
เปียโนครับ
อุ้ยน้องนำโชคยัดทีละสองทีละ
ตัวเจียว เจียว
เดี๋ยวนางก็
สามเลยลูก
ฮะ
รอสักครู่นาง
เนี่ยยึดหลังเลย
เขานะ
โต๊ะครับนำโชคอยู่หัวโต๊ะ
เดี๋ยวให้น้องๆไปกินก่อนนะครับ
ก็เหรอ
เราให้น้องๆกิน ให้น้องนำโชคกับน้องยอดทอง
ครับก็ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับนี่
เราจะพักถึงเลยนะครับ
ครับเจ้าภาพจงเจริญ ให้มี FC เยอะๆนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นการ
ขอให้
ที่ร่วมทำบุญ
น้องโชคเคยกินหกไร
แบ่งอาหารนะครับ ให้เกียรติรับเชิญมากินวันนี้
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ไลค์กดแชร์
นี่ครับเจ้าภา
เลยไปบัตรเก่งคำ
พนี่เป็นแกะดำนะครับ
หรืออยากจะมาสัมผัส
งาเชือกเดียวนะครับ
ก็ ที่บ้านเราเลยนะครับผม
นะเชือกเดียว
อยากจะมาเห็นน้อง
เป็นหัวหน้าโขลงเลยนะครับนี่ในหมู่บ้านเลย
มาเที่ยวมาชม
จ่าฝูงเลยนะครับ
ก็มา
ก็ได้มาก
เชือกเดียวในหมู่บ้านนะครับ
บ้านช้างนะครับ
เมื่อก่อนยอดรักไปเข้าวัดแล้ว
ไปใช้มา
<laughs> ยอดรักไปจำศีลแล้วนะครับ นี่มาประจำแทนนะครับ
วันนี้เยอะแยะเลยครับ
เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ
แตงกวาแตงโม
โอ้ไม่งั้นเทสุเขาก็ให้กู
กล้วย
ดูพี่ยอดทอง
5 บาท
อร่อยเลย
ปกติจะเลี่ยง
ครับ โอ้ยจบ
พวกอะไร
ของหวานไปหน่อยครับ
ยอดทอง
ไอ้สุโภสุโภ
มันเลย
คือท้องป่องเลย
มันก็สุภนอกอะไรตัว
กวางแคนเซิลงานหมดหรือยังครับเนี่ย
แคนเซิลหมดแล้วครับงาน
เรียบร้อยแล้วครับงาน
ยังครับยังไม่ได้ออกเลยครับปี
คงจะไม่ได้กินต้มไก่แล้วครับ ปีนี้รอปีหน้าแล้วกันเนาะ
นี้ เราไปหน้า
ปีนี้คงไม่ได้กินต้มไก่แล้วแหละ
นี่คงจะอดแล้ว ลองดูสถานการณ์แล้ว
เนาะไม่เป็นไรครับ แต่ก็มาเยี่ยมที่บ้านได้ครับผม
ปลาคือกัน
ดูเรื่องเราจูบเลย
เดี๋ยวว่าไอ้ตัดไงเหรอ
เดี๋ยวตอนท้ายก็บีออน Yodthong เต้นโชว์นะทางงานนี้ เรียกรอยยิ้มจาก FC หน่อย ส่งรอยยิ้ม
หมูอ้วน น้องนำโชค ภูเก็ต แพ้แล้วครับกินแบบนี้
กินน้ำค่ายพวกเว้ย กินน้ำค่ายน้ำ
กลับขึ้นวะ
ไปนะไว้
ท่านร้านค้า
ฮะ
ท่านฮอดร้านค้า
หรือไปมันหอดก้อนนี่จะกลับ
ฮอดก็เงินมากกว่าสิได้ ถ้ากูมีเงินไม่ดอก
ครับหลังจากกินโต๊ะจีนเสร็จแล้วก็มาออกกำลังกายนะครับนี่ ซับไปเร็ว ซับไป ซับเร็ว มันอยู่คนเดียวมันอยู่เชือกเดียวนะครับซับเร็วลูก ซับไป งานเขาเราเท่นะครับ <laughs> มาแล้วมาเบน มาเร็ว มาจับลงงัดเร็วงัดเร็วจับลง งัดใส่พี่เป๊ปซี่เร็วงัดเร็วงัดเร็วงัดจับลงนี่อึ๊บ พี่เป๊ปซี่อยู่นี่ครับงัดใส่เร็วงัดเร็ว งัดเร็ว งัดไป งัดไป งัดเร็ว งัดไป งัดเร็วงัด งัดไป งัดเร็ว งัดไปโยกขาเต้นเร็วสับขา สับขาเต้นเร็ว ชอบไป อึ๊บยุบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ